คลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับการรีวิวผลปีศาจนะครับวันนี้นะครับผมมีผลปีศาจกากๆอันหนึ่งมารีวิวนะครับคือผล spin นะฮะผลนี้นะครับในวันพีชชื่อว่าผลกุลุกุลุนะเป็นผลของบัฟฟาโลนะครับเป็นลูกน้องโดฟามิงโกนะฮะผล spin นะครับภาษาไทยก็ผลหมุนนะฮะก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ <laughs> ผมบอกเลยว่ามันโคตรกากอย่าไปเสียเวลากินครับผมเก็บเวลทำคลิปนี่ยังเสียเวลามากๆนะครับกว่าจะเก็บเวลให้ตันมันก็ใช้เวลาระยะหนึ่งอะเพราะว่าเล่นคนเดียว <laughs> แล้ว skill มันไม่ค่อยแรงไงเดี๋ยวใช้ให้ดูครับมาเลยครับ skill แรกครับตัว X ครับ ลาซอวินนะฮะกดตัว X กดค้างครับมันก็จะเป็นแบบเฉือนลมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบไม่มีประโยชน์อะ <laughs> ต่อไปนะครับ skill Tornado Assault นะฮะ วู้ เนี่ยแค่นั้นนะครับเฮ้ยแต่มันมีทีเด็ดนะมันเด็ดหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเห็นว่ามันตลกดีเดี๋ยวใช้ให้ดูครับ คือเราปั่นทอร์นาโดแบบเลี้ยงให้ให้มอนมันลอยอยู่กลางอากาศได้ครับเอาแล้วนะ เนี่ยเออมันจะลอยอยู่สักพักหนึ่งครับแล้วก็ลงมาแต่เบามากครับต่อไปนะฮะ skill ความชำนาญเลเวลเก้าสิบนะแม่งเลเวลตั้งเก้าสิบนะครับ Spinning Bomber นะฮะกดตัว C แล้วก็ปล่อยครับ หมุนตัวปล่อยระเบิดครับชื่อโคตรตรงตัวเลย <laughs> แล้วเบามากใช้ยังใช้ใส่นี่ยังไม่ตายเลยดูดิโดนไม่ตั้งกี่ skill แล้วฮะต่อไปนะ skill สุดท้ายนะครับเฮลิคอปเตอร์นะครับก็เหมือนบาร์กี้เลยครับหมุนตัวแล้วก็บินไปครับผมว่าความเร็วก็น่าพอๆกับบาร์กี้อ่ะไม่ได้เร็วกว่ากันเท่าไหร่หรอกเสียเวลามากผมบอกเลยผลเนี้ยเสียเวลาสุดๆ skill แรกนะทวนใหม่นะครับลาซอวินนะครับ เฉือนลมครับ <laughs> กระจอกมากต่อไปนะ Tornado Assault ครับใส่ Viper แม่งเลย <laughs> ไม่มี damage ครับ Spinning Bomb โอ้โหโดน Viper ยิงเกือบตายครับทำไงเราต้องเฮลิคอปเตอร์หนีแล้วอย่าไปสู้กับมัน <laughs> เอาอะไรไปสู้ก็สู้ไม่ได้หรอก โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมันไม่มีอะไรเลยครับผลนี้ไม่มีดีอะไรครับอย่าไปกินนะครับทิ้งได้ทิ้งนะฮะ <laughs> ใครขอก็ไม่ต้องให้นะครับเพราะว่ามันกระจอกมากครับผลนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปรีวิวผล spin นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย